โอ้ ลั่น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  มามา สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม อ่ะอยู่กับทีมงานเสียเพชรครับ เพชรพูนทอง โอ้ ขุดแต่เพชรขุดแต่ทองเลยครับทีมงานนี้ ทางออกนี่หนืดมากครับ เดี๋ยวเรารอชมตรงนี้แหละนะ ต้องทำทางตลอดครับ ดีที่มีรถไถคอยทำทางให้ครับ โอ้อากาศร้อนครับ อบอ้าว ฝนลงทุกวันครับ แต่ลงไม่นานนะครับ แบบผ่านๆนะครับวิ่งผ่าน โอ้ยังอีกยังไม่พออีก โอ้รถวิ่งเยอะครับวันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด มา เจ้า ฮีโน่ งานเที่ยวครับเที่ยวละร้อย อ่าพอได้อยู่ เอาเยียบ โอ้โหเต็มสูบ อือหือ โอ้โอ้โห ไม่เหยียบไปไม่ได้นะครับ โอ้โหโอ้ย อืม อ๋อเราชมคันต่อไปครับ นี่เลยคันนี้เลยลั่นเปล่าคันเนี้ย สวัสดีครับ
ทำไมมาช้าจังเลย
กลัวดำบ่ ถือร่มเนี่ย
ไม่ได้กลัวดำกลัวถ่ายไม่ได้
อ๋อ ทำไม
ฮะ
ทำไมอ่ะ
โทรศัพท์มันร้อน
อ๋อเครื่องมันร้อน ก็เอางี้เอาโทรศัพท์อะ ไปใส่หม้อน้ำมันก็หายร้อนเลย
อ๋อให้มันมีที่ระบายอากาศใช่ไหม
เออ ระบายความร้อนด้วยน้ำ
ที่มาช้าไปนิดนึง มาแล้วดินหมดพอดี
อันนี้น่าจะเก็บงานแล้วป่ะ
ใช่ครับ
อืม
แม่เอาโคดิน
ใช่เอาต้นสะเดาล้มไปแล้ว มัวแต่คุยกับเสียตีไหม ขุดเร็วๆหน่อยเสียเพชร มา เอ้คันนี้เขาเขาใส่อะไรข้างบนน่ะนะ อ๋อกระเช้าเหรอ อ๋อ โอ้ โอ้ อยู่ไหม อยู่ไหม โอ้สุดจัดครับมีแต่รถแรงๆ รอชมสายควันครับ ขี่ร็อกครับ ไม่ไม่รู้ทำไมมันควันเยอะนะคันนี้ น่าจะเป็นกับไอ อะไร ปั๊มหรือเปล่าหรือว่า ซีลหมวกวาล์วรั่ว วันนี้ก็พอได้ค่าน้ำมันอยู่นะ ได้แล้วสิบหกเที่ยวสิบเจ็ดเที่ยวเที่ยวละร้อย โอ้ ได้แต่ค่าน้ำมันละวะนี่ เอาออกตัวได้ครับ รอชมว่าจะรอดหรือเปล่านะ เย็บ เต็มเต็ม โอ้โห ต่อไปเป็นพลังร้อยเจ็ดสิบห้าครับ สายควันเหมือนกัน เอาละครับ มาแล้ว เตรียมอุดจมูกเลย โอ้โหเหยียบรอเลยครับอืม ไหวเปล่า โอ้ ไหวอยู่ไหวอยู่ ไก่ย่างเลยครับงานนี้ นี่มีสามชาครับ ต่อไปเป็นพลังร้อยแปดสิบหรือร้อยแปดห้านี่แหละนะ ไม่แน่ใจนะ ร้อยแปดห้าหรือเปล่า ซูโม่ เอ่อ เอช โอ เจ็ด ซี เอช โอ เจ็ด ซี น่าจะร้อยแปดห้าเนาะ ปิดท้ายด้วยน้องมะนาวคันแรงครับ เดี๋ยวรอบนี้จะเดินตามคันนี้ดูนะ หาเงินซ่อมแอร์ได้ยัง หาเงินซ่อมแอร์ได้ยัง อืม โอ้โอ้ โอ้ย โอ้สุดจัดครับคันนี้ เอากดไลค์ให้กดไลค์ให้เลยนะ เยี่ยมมาก เดี๋ยวจะเดินตามน้องมะนาวดูจะลั่นขนาดไหน สวัสดีทีมงานเสียเพชรนะครับ
พี่
ฮะ
พี่ว่าน้องมะนาวจะรอดไหมพี่
รอด น้องมะนาวแรงอยู่แล้ว
แรงจะให้แรงขนาดไหนถ้ามันติดพุงแล้วก็ไปไม่ได้สักการหรอก
ขับแบบไม่มีแอร์ไปก่อนนะ ร้อนไหม ร้อนไหม
มันอบเลยพี่
อ๋อ ได้กี่เที่ยวละ
ได้หกเจ็ดแปด
สิบหกสิบเจ็ด
คนอื่นก็ได้ยังไม่ถึงคนละสิบห้าเที่ยวหรอ
จริงเหรอ
เอ๊ะไม่กระติดเนาะ
พี ซี ร้อยยี่สิบ ขีดหก อาร์มยาวอยู่นะตัวนี้ หนักบุ้งกีตัวนี้บุ้งกีติดปีก ผมว่าจะเปลี่ยนบางฝุ่นให้ใหม่อยู่นะแต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนอีกแล้ว บางฝุ่นนี้มันอุ้มดินไหม มันไม่เหมาะ บางฝุ่นแบบนี้มันต้องรถล่องครับ บางฝุ่นรถดินมันต้องแบบ ไม่ใช่ท้องช้าง โอ้จอมปลวกนิดเดียวได้ตั้งหลายเที่ยวครับ สิบกว่าเที่ยวนั่นแหละ ไป ขอให้ไปแล้ว นี่แหละครับสภาพรถทำงานก็จะประมาณนี้แหละ <laughs> หยับนะ พลังร้อยเก้าห้าครับก็จะประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็ไถมันกันเลยครับนี่ อันนี้คือเก็บมุมแบบนี้นะครับนี่ การไถนาก็ต้องเก็บมุมก่อนนะครับ เอาเยียบ เดี๋ยวเดินตามดูสิ เอารอดไม่รอดรอดไม่รอด รอดไม่รอดเรียบร้อยครับ โว้ ตายเลย อืม
ร้อยครับกำลังสีเลย
รถไถดันอย่างเดียวครับงานนี้ ไม่ยอมครับไม่ยอมครับอือ อยู่ เอาถอยใหม่ ยิงถอยยิงยุบครับ โอ้โหติดกระโปรงแล้วเดี๋ยวรอรถไถดัน มาแล้วครับตัวช่วย งานหน้าฝนก็จะประมาณนี้แหละครับ อยู่ไหม เอา รอดไหม หมดไหม โอ้ ไปได้อยู่ เอามาชมกันอีกรอบครับพลังฮีโน่ เมื่อกี้พลังอีซูซุ เอาเปลี่ยนเส้นทางครับพี่น้อง ไม่สู้ครับ เอาเดี๋ยวรอชมคันนี้แล้วกัน อู้ทำไมเสาสูงเทวะ อืมเสาสูงมากครับเสาหนึ่งเมตรนั่นน่ะ สาวุนครับ Happy Birthday ครับ Birthday Birthday มา โชว์หน่อยโชว์หน่อยลูกแพะ เย็บ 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 หมดไม่หมดหมดไม่หมดหมดไม่หมดหมดครับโอ้โห ติดกระโปรงก่อน อืม เอาเย็บไหม ความลั่นหายไปเลยครับ อืม ยังไปได้ครับ ยังไปได้ครับ โอ้โหสุดจัด เหมือนมีสโลเลยไหม โอ้โห อ้าวหมด ถอยไหมเอา อ้าวอยู่ครับ อู้ควันเหี้ยทวะอันนี้ เออนั่นแหละ เบิ้ลเอาลั่นก่อน เบิ้ลไหมมันลั่นก่อนแปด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 เลยอ่ะเออ <laughs> เอายอมแพ้แล้วมั้งนี่ มาแล้วครับตัวช่วย โอ้ร้อยเจ็ดห้าแรงมาครับ แล้ว เอาละครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมไปแล้วครับ
นี่แค่น้ำจิ้ม